สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ ช่องของผมนะฮะ ดองของเล่นนะครับ ตอนนี้เราได้ VB มาแล้วชนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไป วิ่งกันดูว่า ค่า VB ของเรา จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เตรียมตัวไปวิ่ง จะไปดูกัน go นี่นะครับ เราจะเดิน อยู่แป๊บหนึ่ง เพิ่ <coughs> งได้เครื่องมาก็เลยเพิ่งเปิดนี่นะฮะ เท่าไหร่549ค่าพลังงานอยู่ที่11ไป เวลา โอเค เปิด ดูกัน5 5 2,073 นะครับตอนนี้ก็ เดินมา40 นาทีแล้ว ค่าพลังอยู่ที่215นะครับ นี่ อันนี้5,035 9เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ ตอนนี้ก็วิ่งจบแล้ว40 นาที ก็มาดูกันว่า ได้ทั้งหมด พลังเท่าไหร่แล้วก็ได้กี่ก้าวเนาะ ไปครับ ได้พลังมา219นะครับ กับหัวใจ ไหนหัวใจ ฟึบ อยู่ที่อะไรเนี่ย65กับ130มองไม่เห็นโอเค ต่อไป จำนวน9 จำนวนก้าวก็คือ5245นะครับ ก็ได้พลังมา219ก็ลองหารกันดูว่า กี่ก้าวถึงได้พลังมา1นะครับ โอเคครับก็ขอจบ การรีวิว VB สายวิ่ง เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่า จะแปลงร่างเป็นตัวอะไรนะครับ ลืมไปมือถือผมยังไม่มี NFC ชีวิตลำบาก แย่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี่ แปลงร่างแล้ว ขออนุญาต โอ้จะล่วงจะล่วง กด Evolution สืบเป็น จำชื่อไม่ได้อะ โอเคครับของผมก็แปลงร่างเลยนะครับ เป็น249 577โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้บ๊ายบาย